ครสั้น FC เรื่องผีกระสือช่วงนี้ดีกว่าครับ เฮ้ยคุณ นี่มันก็จะมืดแล้วฉันอยากกลับบ้านจังอ่ะคุณกลับก็ได้นะ เฮ้ยเสียงประกาศประกาศประกาศ ตอนนี้หิมะตก ใครที่ท่านที่อยู่บริเวณนั้น ขอให้รีบเก็บของ เข้าบ้านตัวเองให้เรียบร้อยอ่ะวันนี้ไปกินเดทกันก่อนเถอะคุณ แล้วค่อยกลับบ้าน บ้านผม วันนี้นี่คือบ้านคุณเหรอ ใช่ใช่ฉันยังขายของอยู่ข้างๆฉันขายยาใส่ผม อ่ะ ฉันว่า ผมว่ากินร้านคุณดีกว่านะ คุณต้องกินร้านกับผมด้วยนะ ฮะ ให้ฉันกินด้วยเหรอ อุ้ย คุณ กินร้านตัวเองเนี่ยนะ วันนี้ผมไปกินพิซซ่า เอ๊ะ กินด้วยดีกว่า กินอะไรอ่ะคุณ ก็พิซซ่าไง อ่ะ วันนี้ผมมาถึงส่งที่นี่แล้ว บ๊ายบายนะคุณ กลับบ้านแล้วกัน บ้าน กลับบ้านแต่สนุกดีกว่า ซื้อจรวดมาก็ใช้ได้แฮะ ใช้จรวดก็ใช้เร็วนะ ทวนใจได้ด้วย ร้านเราเป็นร้านที่นี่สิบ้านเรา บ้านหลังใหม่ รีบไปกลับบ้านนอนดีกว่า เอาดีๆก็เหนื่อยเหมือนกันฮะ ปิดที่นี่ นอนดีกว่า เฮ้ยห้องนอนอยู่ไหนเนี่ย อ่ะ นอนแล้วกันนอนดูเวียนั่นแหละ เหนื่อยมากเลย ฉันอยากกินไส้หมู เฮ้ยนั่นมันของน่ากินทุกอย่างเลยนี่นะ เฮ้ยนั่นกระสือนี่นะ กินมันดีกว่า หมู เจ้าหมู กินเสร็จแล้ว กินไก่หน่อยแล้วกัน เฮ้ยกระสือนี่นะกระสือ อะไรนะ อิ่มแล้วไปดีกว่า อร่อยจัง อ้าย กระสือ นี่เนี่ย โอ้ เจ็บ เจ็บจังเลย เว้ย ไปโรงพยาบาลนะข้างหน้า กลับบ้านดีกว่า ได้กินของอร่อยก็ดีใจมาก ชัดเลย เมื่อกี้ผีกระสือจริงๆ ด้วย หนีดีกว่า เฮ้ย ผีกระสือ ผีกระสือยายเพ็ญ นี่ หนีดีกว่า หนีไปแอบในห้องครัวเผื่อมันไม่ไป เฮ้ย กินอะไรสักหน่อยก็ไม่ได้ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับละครสั้นเรื่อง ผีกระสือครับ